ต่อไปเป็นการทดสอบ Glock อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ครั้งนี้เราจะเอาปืนจุ่มน้ำแล้วขึ้นมาโดยไม่สะบัดนะครับ ดูการทำงานของปืน Glock กันชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับ คุณเกต วางเลยครับ นี่ปืน Glock 19 นะครับไม่ใช่ Mariner นะครับเป็น Glock 19 Gen 3 ยกปืนขึ้นมาเลยครับ ดูปืนกันชัดๆนี่ครับ Glock 19 ธรรมดานะครับ Glock 19 Gen 3 ทดสอบพร้อมยิงเลยครับ ไม่มีการสะบัดปืนเลยนะครับผม โอเคพอดูปืนชัดๆอีกครั้งหนึ่ง นี่แหละครับน้ำเข้าทั้งหมดเลยทั้งตัวปืนจุ่มน้ำยิงได้ตามปกติ Glock 19 Gen 3 ผู้ยิงกูเกรดนะครับ เรียบร้อยครับผมคลิปนี้ แม่นายแบบของผมนี่มั่นใจในตัวปืนจริงๆเลย โอเค เรียบร้อยครับ